สิ้น เพราะเราสามารถบำบัดมันได้ นะเราสามารถรักษามันได้ด้วยลมหายใจด้วยบุญบารมีที่มีอยู่เราก็สามารถที่จะชดใช้หนี้เวรหนี้กรรมนะรักษาโรคยังหายเลยนะโรคร้อยแปดพันโรคเราจะได้บาดกลัว ต่อไปนี้ถ้าเราหายใจเป็นใช้พลังบุญขับเคลื่อนเป็นพลังงานจักรวาลขับเคลื่อนให้เป็นพลังบุญเบิกบุญออกมาเบิกบุญจากพระเจ้าจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายที่ท่านตรัสรู้แล้ว ในเมื่อท่านตรัสรู้แล้วท่านก็ไม่ต้องการบุญแล้วเพราะฉะนั้นพวกเราผู้เดินตามต้องน้อมเอาบุญไปเยอะๆพวกเรายังเป็นปุถุชน พวกเรายังเดินตามอยู่ ตราบใดที่เรายังทุกข์อยู่ขอให้เบิกบุญไปเยอะๆเพื่อให้กับเจ้ากรรมนายเวรในเมื่อมีเจ้ากรรมนายเวร เราก็ย่อมทุกข์เป็นธรรมดา เจ้ากรรมนายเวรนั้น มีทั้งทำบุญร่วมกันมีทั้งทำบาปร่วมกัน เจ้ากรรมนายเวรที่ทำบาปร่วมกันก็ทำให้เรามีความทุกข์เจ้ากรรมนายเวรที่มี ทำบุญร่วมกันมาก็ทำให้เรามีความสุขเราก็เลยหลงติดอยู่กับความสุขกับความทุกข์อยู่แค่นี้เอง หลงอยู่ในอวิชชา หลงอยู่ความสุขติดความทุกข์อยู่แค่นี้ นั่นคือความไม่รู้ของพวกเราเอง ถ้าพวกเราเข้าใจในแก่นธรรมอย่างลึกซึ้งแล้วถ้าพวกเราตรัสรู้ตามพระเจ้าแล้วพวกเราก็จะเข้าใจทั้งหมด เป็นอย่างดีแล้วจะไม่โหยหวนต่อสิ่งใดอีกเลย นั่นแหละขอให้พวกเราตั้งจิตตั้งใจให้ดีวันนี้เป็นวันมหามงคลที่พระเดชพระคุณ ท่าน มหาเนกาวิมาลาโชติท่านเสด็จมาจากประเทศศรีลังกามาเป็นประมุขประธานพวกเราเชื่อมรอยกันระหว่างศรีลังกากับประเทศสยามของเรา นะฮะท่านมาเป็นประมุขเป็นประธานสงฆ์ให้พวกเรา ทั้งสองประเทศในต่อไปนี้สันติภาพจะเกิดขึ้นทั่วโลกด้วยหลักธรรมคำสั่งสอนของพระเจ้าธรรมะไม่กลับมาโลกาจะวินาศเพราะฉะนั้นเราต้องเอาความจริงมาตีแผ่ให้กับชาวโลกได้รับรู้ให้เห็นตามความเป็นจริงทั้งธรรมชาติทั้งธรรมจักรก็มีอยู่ธรรมชาติก็มีอยู่ ถ้าเรายังติดอยู่กับธรรมชาติเราก็ย่อมทุกข์เป็นธรรมดา เพราะฉะนั้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเราเกิดปัญญาเราก็จะไม่ติดกับอะไรเลย จะไม่ติดกับสิ่งใดเลยถ้าเราเห็นด้วยปัญญารู้ด้วยปัญญาว่าทุกอย่างเป็นอยู่เช่นนั้นเอง หน้าที่ของทุกอย่างก็มีอยู่เช่นนั้นเองธาตุก็มีเป็นสักแต่ว่าธาตุเท่านั้นเองธรรมหรือว่าหน้าที่ก็เป็นอยู่เช่นนั้นเอง มันเป็นของมันอยู่แต่พวกเราไปยึดหลงติดมันเอง นะพิจารณาให้ดี น้อมเอาบุญบารมีทั้งหลายแผ่ไปให้กับ เจ้าที่เจ้าทางแม้แต่หมู่เทพเทวาทั้งหลาย ที่ปกปักรักษาพื้นแผ่นดินของเราต่อไปนี้ประเทศของเราจะเข้าสู่ยุคศรีวิไล นะ ทุกหมู่เราจะเข้าสู่ ความ ดีความดีจะคุ้มครองประชาชนชาวไทย ผู้นำก็ต้องเป็นผู้นำที่ดีมีปัญญามีเมตตาต่อผู้ตามผู้ตามก็จงรักภักดีต่อผู้นำ นะต่างฝ่ายต่างทำหน้าที่นะเพราะทุกคนรู้หน้าที่ของตัวเอง นะชีวิตในครอบครัวก็จะมีแต่ความสุขนะ สามีรู้จักหน้าที่ของสามีภรรยารู้จักหน้าที่ของภรรยาลูกรู้จักหน้าที่ของลูกแม่รู้จักหน้าที่ของแม่ต่างฝ่ายต่างมีหน้าที่ต่างฝ่ายต่างทำหน้าที่ไม่ก้าวก่ายกัน นี่ ชีวิตในครอบครัวของเราก็จะมีความสุขเราเกิดในแผ่นดินไทยถ้าเราเข้าใจว่าบ้านนี้เมืองนี้ประเทศไทยของเราอยู่กันอย่างร่มเย็นเป็นสุขมาตลอดเพราะเราอยู่แบบพี่น้องกัน เราเอื้อเฟื้ออาทรต่อกัน แต่ด้วยความวิบัตินะที่มันมีเศษกรรมอยู่ทำให้ต่างชาติมายุแยงตะแคงรั่วทำให้เราแตกแยกกัน แต่มีแต่ประท้วงขัดแย้งแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกันนั่นคือเศษกรรมที่ประเทศของเราได้ทำไว้ก่อนแล้วในอดีตที่เราเคยรบราฆ่าฟันกันวันนี้แหละหลวงพ่อดีจะมาชำระหนี้คดีความนี้หมดนะภายใน1 เดือนนี้นะการเลือกตั้งใหม่ขอให้มันศรีวิไลเกิดขึ้นนะขอให้มัน ความเป็นอิสระนะความเป็นพุทธะนะมีผู้มีปัญญาอธิษฐานจิตผู้มีปัญญาผู้มีเมตตามาแก้ไขปัญหาให้กับชาวโลกของเราประเทศของเรานะ ต่อไปนี้ประเทศไทยของเราต้องมีผู้มีปัญญาเท่านั้นผู้มีความรู้ความสามารถผู้มีเมตตาไม่ใช่เอาเฉพาะพวกเปรตอสุรกาย มาปกครองบ้านเมืองไม่ใช่แล้ว นะต่อไปนี้ต้องเป็นสัตบุรุษเท่านั้นเอง ผู้ที่มหาเมตตาคุณงามความดี นะ พรหมวิหารสีครอบครองคุ้มครองสัตบุรุษมาเพื่อปกโปรดมาเพื่อที่จะ ดูแลประเทศไทยของเรามาเพื่อพัฒนาประเทศของเราให้สู่ความเจริญรุ่งเรืองสู่การเป็นผู้นำโลกต่อไป นะชาติไทยของเรานะพิจารณาให้ดี นะแผ่เมตตาให้กับผู้นำของเราให้เกิดปัญญานะใครก็แล้วแต่ต่อไปนี้ที่จะมาดูแลประเทศของเรา ดูแลประชาชนขอให้บุคคลนั้นเป็นบุคคลที่มีเมตตา เป็นบุคคลที่มีเลิศด้วยปัญญา นะเป็นบุคคลที่มากด้วยบารมี มากด้วยความดีนะมากด้วยความกรุณา นะขอให้พวกเราอธิษฐานจิตให้ดีไม่งั้น ประเทศของเราก็จะล่มสลายอยู่เหมือนทุกวันนี้ พวกเราเป็นชาวพุทธนะ การที่จะหยุดการเวียนว่ายตายเกิดนั้นมันก็ไม่ยากนะ แต่ตอนนี้บ้านเมืองของเรายังวุ่นวายอยู่ขอให้พวกเราอธิษฐานจิตช่วยชาติเราก่อน นะให้ชาติของเรานั้นพ้นจากวิกฤตของสงครามโลกนะพ้นจากวิกฤตของสงครามเชื้อโรคพ้นจากวิกฤตแห่งการเข่นฆ่าล้างผลาญแต่ ที่ทุกหมู่เหล่านะคลอนแคลนไปหมด ทุกยุคทุกสมัยทุกกระทรวงทบวงกรมล้วนแต่คอร์รัปชัน ในประเทศไทยต่อไปนี้ต้องไม่มีคอร์รัปชัน อธิษฐานจิตย้ายมีพวก คดโกง กอบโกยโกงกินบ้านเมืองอยู่ในประเทศไทยอีกเลย นะไม่มีแต่ผู้ดีคนดีสัตบุรุษนะเป็นผู้นำพานะอธิษฐานจิตดีๆแผ่ไปให้ กับผู้นำที่จะมาทำหน้าที่ต่อไปต้องมีมากด้วยปัญญา มากด้วยบารมีนะ อธิษฐานจิตไปยาวๆหายใจเข้า น้อมเอาบุญบารมีจากพระเจ้าเราแผ่ไปให้กับทุกจิตญาณ ทุก คือจิตวิญญาณทุกดวงตั้งแต่พรหมลงไปถึง นรกโลกล้วนแต่ต้องการบุญเพราะฉะนั้นพวกเราผู้มีปัญญา ให้เบิกบุญไปเยอะๆเบิกบุญไป เบิกบุญจากพระเจ้า เบิกบุญจากพระอรหันต์ทั้งหลายจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ผู้หลุดพ้นแล้ว แผ่ไปให้กับ สัพพะวิญญาณที่มีอยู่ในทั่วจักรวาลนี้ให้ได้รับความเห็น ช่วงนี้ขณะนี้พญามารยิ่งใหญ่เกรียงไกรทุกหมู่ เหล่าล้วนแต่แสวงหากอบโกยโกงกินแม้แต่ประเทศชาติของเราก็มีแต่ผู้แสวงหาอำนาจ นั่นแหละคือความวิบัติความหายนะมันเกิดขึ้นมันเป็นกาลียุคนะที่มันมีอยู่มันเป็นการชดใช้หนี้เวรหนี้กรรมที่พวกเราเคยทำมันล้างผลาญกันมา ตอนนี้หลวงพ่อดีกำลังจะมาแก้ไขสถานการณ์ให้พวกเราได้เบิกบุญ มีโอกาสได้เบิกบุญจากพระพุทธเจ้า จากพระอรหันต์ทั้งหลายแผ่ให้กับ ทุกดวงจิตนะผู้ที่ทำหน้าที่ ทั้งพรหมทั้งอินทร์เทพทั้งหลาย เหล่าเทพเทวดาทั้งหลาย เจ้าที่เจ้าทางทั้งหลายจะได้ปกป้องคุ้มครองพวกเรานะให้อยู่เย็นเป็นสุขเจ้าป่าเจ้าเขาก็จะได้ทำหน้าที่ ตามห้วยหมองคลองบึงทำหน้าที่เทวดาที่ทำหน้าที่ก็ทำหน้าที่ได้เต็มที่ ใน ศาลหลักเมืองก็ดี ผู้ที่ปกป้องคุ้มครองเมืองของเราอยู่ นะ ให้มีพลังให้มีกำลังในการคุ้มครองแม่ธรณีแม่คงคาแม่โพสพก็จะทำหน้าที่ข้าวปลาอาหารอุดมสมบูรณ์แผ่ไปนะให้ไปได้เป็นอู่ข้าวอู่น้ำ แผ่ไปให้ผู้ที่ยังมิจฉาทิฏฐิอยู่ให้เกิดปัญญาให้เป็นสัมมาทิฏฐิให้หมดผู้นำประเทศของเราให้เป็นสัมมาทิฏฐิให้หมด ประเทศของเราจะได้ร่มเย็นนะ อธิษฐานจิตขอผู้มีบารมีสูงมีบุญสูงมาทำหน้าที่ต่อไป นะอย่าให้คนที่ มีแต่กอบโกยโกงกินชาติบ้านเมืองของเราได้มีอำนาจอีกอย่าให้เป็นเช่นนั้น เราแสวงหาคนดีให้มีอำนาจต่อไป ส่วนคนเลวๆทั้งหลายก็ให้ไปตามกรรมของเขา นะ ที่เขาสร้างไว้ทำไว้ก็ไปตามยถากรรมที่เขาเคยสร้างเคย ก่อโกยโกงกินชาติเคยทำลายชาติล้างผลาญชาติทรยศ ต่อชาติต่อแผ่นดินก็ให้ไปตามสภาวะของเขาตามกรรมที่เขาทำไว้ ยุคใหม่เราต้องเปลี่ยนแปลงใหม่ ให้คนดีมามีหน้าที่ในสังคม สัตบุรุษทั้งหลายได้มีโอกาสได้ทำหน้าที่ในสังคมนะ แผ่ออกไปให้หมดนะ เราจะได้มีผู้นำที่ดีต่อไป นะ เสร็จแล้วก็ค่อยคลายออกจากสมาธิ หายใจเข้ารู้มีสติแล้วรู้คลายออกจากสมาธิ สบายมีแต่ความสบายโล่งโปร่งสบายนะ ทุกคนอยู่กับลมหายใจลมหายใจต่อชีวิตของเราให้ยืนยาวเราจะมีอายุร้อยวันพันปีก็อยู่ที่ลมหายใจ อิทธิบาทสี่แห่งลมหายใจจำเอาไว้ทุกคนอายุยืนก็อยู่ที่ลมหายใจโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายจะไม่เกิดขึ้นกับเราก็อยู่ที่ลมหายใจ นี่คือสัจธรรมที่มีนะที่หลวงพ่อดีค้นคว้าได้แล้วซึ่งมาบอกต่อพวกเรานะ ต่อไปก็แผ่เมตตา อันธรรมยา